ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวนะครับไปดูบรรยากาศ ข้างในกันครับ อันนี้คือบรรยากาศ ข้างหน้าวัดนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ เดี๋ยว ไปเดินดูบรรยากาศกันครับ นี่ครับ นี่ก็สามารถจอดรถได้นะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเดี๋ยวนี่คือบรรยากาศ หน้าวัดนะครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดใหญ่ดาบโรด นี่ครับ ร้านขายโรตีนะครับ มีกะหรี่ปั๊บเลยครับ อันนี้ขนมอะไรครับ
โรตีกรอบ
ครับ นี่บรรยากาศ หน้าวัดนะครับ นี่ครับ ป้ายวัด วัดใหญ่ชัยมงคลครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในวัดกันครับ ดูป้ายนิดนึงครับ มีรถตุ๊กๆเลยครับ3 ล้อไหม ด้านหลังนี่ก็เป็นสระนะครับ แดดร้อนอยู่นะครับวันนี้ มีรถทัวร์รถนักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับ คนก็จะชอบมาถ่ายรูปกับป้ายหน้าวัดนะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
รถคันนี้เหมือนมอเตอร์ไซค์ฉันเลย
เข้ามาก็จะเจออะไรนะ แผนผังมา นี่ครับวัดใหญ่ อันนี้ เป็นประวัตินะครับ ข้างในวัดก็มีตู้ ATM ด้วยนะครับ ดูครับ เจดีย์ มืดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ่ายย้อนแสง ตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้นะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็น กุฏิพระหรือเปล่านะครับ แต่สวยมากนะครับ อันนี้ก็จอดรถได้นะครับ มีร้านขายของด้วยครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันครับ แดดร้อนนะครับวันนี้ นี่ มีของขายกันด้วยครับ ลูกชิ้นก็มีนะครับ ของมีขายเยอะเลยนะครับ สร้อยก็มีนะครับ นี่ใครจะเข้าไปข้างในก็ต้องผ่านจุดคัดกรองตรงนี้ก่อนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆกันครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ นั่นครับ มีเจดีย์มากมายเลยครับเดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆด้วยกันครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูให้ทั่วเลยนะครับ วันนี้คนก็ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็ น่าจะเป็นศาลอะไรนะครับ พระท่านสิทธิชัยนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เจดีย์หรือว่าอะไรอิฐเก่าๆนะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นี่ต้องผ่านจุดคัดกรองนะครับ ผมขี้เกียจถอดรองเท้านะครับ เดี๋ยว อันนี้บรรยากาศข้างในนะครับ อันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ ย้อนแสงไม่รู้ว่ามืดหรือเปล่าครับ แต่ผมชอบแบบอิฐมากเลยนะครับ ดู เก่าๆคลาสสิกสวยดีนะครับ ผมอาจจะไม่บรรยายแบบเป็นวิชาการเยอะนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะครับ แต่จะให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศ นะครับ น่าจะมืดเลยนะย้อนแสง มากลางเที่ยงเลยครับ นี่เป็นไม้แบบสวยงามมากเลยครับ ผมชอบอิฐมากเลยครับ สวยมาก นี่น่าจะนานแล้วนะครับ อายุ แบบ นี่ครับ สวยมากครับ แต่น่าจะมืดเนาะ ย้อนแสง มีฝรั่งเลยครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆกันครับ เดี๋ยวค่อยพาขึ้นไปดูข้างบน
มีใครเขาเนี่ยเขาพร้อมแล้วเขาบอก
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันครับ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ แต่ สวยดีครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับ
เขาบอกห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำ
โอ้สวยมากครับ ข้างบนมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปรอบมาแล้ว ไปเดินรอบมาแล้ว
อยากขึ้นทางนี้กันครับ สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย ห้ามขีดเขียนนะครับ โอ้ ดูบรรยากาศข้างบนครับ โอ้ สวยครับ นี่น่าจะมืดแล้วนะย้อนแสง นี่ด้านหลังครับ โอ้ด้านหลังยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อครับ อันนี้ขับรถมา เล่นๆนะครับว่าง พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ นะครับ โอ้ สวยครับ ที่นี่คือพระนครศรีอยุธยานะครับ ไปดู บรรยากาศข้างๆนะครับ ข้างบนนี่เย็นมากนะครับขึ้นมา ไปลง มีฝรั่งมาด้วยนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวดูแค่นี้พอนะครับ ไปลง เดี๋ยวให้ฝรั่งถ่ายรูปกันครับ นี่คนก็เริ่มทยอยมานะครับ ผมว่าช่วงเย็นคนน่าจะเยอะนะครับ ตอนนี้แดดก็ยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาเดินดูด้านข้างอีกนะครับ ด้านนี้น่าจะออกไปที่ผมจอดรถตะกี้ได้นะครับ มาเมืองเก่าครับวันนี้ ออกได้หรือเปล่า เดี๋ยวพาไปเดินดูแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ มาแล้วต้องดูให้ทั่ว อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว ด้านโน้นก็ได้ ผมมาจังหวัดอยุธยาผมชอบมากที่สุดก็คือพวก เจดีย์อะไรแบบนี้นะครับที่ทำด้วยอิฐแบบอิฐโบราณนะครับ ผมรู้สึกว่ามันดูแล้วมันคลาสสิกมาก นะครับ มัน น่าที่จะแบบเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ ด้าน หลังกำแพงนี่ก็เป็นถนนแล้วนะครับรถผมก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับข้างๆหลังกำแพงแล้ว สวยครับบรรยากาศ เที่ยวหน้าร้อนมันก็ ดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งหน้าฝนมันก็ดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งดีคนละแบบเสียคนละแบบนะครับ นี่ครับ จังหวัดอยุธยามีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะครับ มาที่นี่ได้เที่ยวแบบ สถานที่เที่ยวเยอะมากเลยนะครับ แต่วันนี้คนก็เหมือน ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ดูครับบรรยากาศ สวยสดงดงามสมชื่อเมืองเก่านะครับ เจดีย์มากเลยนะครับ สวยงาม ใครอยู่ใกล้กับกรุงเทพแนะนำให้มาเที่ยวเลยนะครับ มาคนเดียวเที่ยวคนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ ครับงั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็พาเดินจนทั่วแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ เจอกันใหม่นะครับว่าผมจะพาเที่ยวที่ไหนนะครับครับ